ก็โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับผมเข้าสู่ช่อง MisterEarth นะครับก็วันนี้กับผมนะครับ MisterEarth คนเดิมนะเพิ่มเติมคือแม่งโคตรหล่อเลยครับพี่เนี่ยวันนี้ผมจะมาเล่น Omen นะครับให้ทุกๆคนได้ดูกันนะก็มาครับผม Omen นะสายหัวร้อนนะครับ Omen สายหัวร้อนนี่ผมไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะ แต่ว่าก็อยากจะมาลองดูครับกับเซตไอเทมใหม่เนี่ยครับที่คือไอเทมเซตไอเทมแบบว่า patch นี้นะมีการปรับใหม่ก็คือ Crimson Banner นะครับจะปรับให้แบบว่าเมื่อเราโดนโจมตีแล้วแบบ passive แบบของ Crimson Banner มันเด้งเนี่ย เราจะได้รับเอ่อ การตัวใหญ่แล้วก็ดูดเลือดนะครับเมื่อก่อนไม่มีนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนจะเป็นการกันเวทหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือ เอ้ย มันคือ Hercules Madness ดิไม่ใช่ Crimson Banner นะครับ ที่เป็นมือนะน่าจะเป็น Hercules Madness นะผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับก็ตานี้ทีมเราจะมี Omen อารัมคิวเลนนาตาย่าแล้วก็เซฟานี่นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับผมฮะ ก็ถามว่าฮีโร่ฝั่งเราตอนนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะแต่ฝั่งตรงข้ามนี่ก็มีเอลสุเซนิตซิลยอนแล้วก็อาเลสเตอร์นะครับก็ถามว่าฝั่งไหนดีกว่าก็ฝั่งผมสิครับฝั่งผมเนี่ยฮีโร่ดีๆครบทุกตำแหน่งเลยยิ่งมีอารัมเนี่ยคือผมมองว่าอารัมเป็นฮีโร่ที่โกงมากเลยนะคือฝั่งไหนมีอารัมเนี่ยแทบจะเพิ่มโอกาสชนะไปแล้วแบบกี่เปอร์เซ็นต์เลยนะเยอะมากนะครับถ้าเกิดไม่เอาของแก้มันเนี่ย นะครับผมก็ผมเจอตานึงเนี่ยแบบผมเล่นลิงแล้วแบบโอ้โหพาอารัมมาป่วนป่าแบบสองฝั่งป่วนแบบเข้ามาป่วนน่าเกลียดมากอะ่ะ แต่ว่าผมก็พลิกมาชนะได้นะครับก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันใน เอ้ยเดี๋ยวนะ ลืมอะไรกันไปหรือเปล่าทุกๆคนอย่าลืมนะครับผมชูนิ้วโป้งขึ้นมาก่อนเลยนะครับผมแล้วก็กดปุ่มไลค์กดปุ่ม Subscribe นะครับใต้ปุ่มไลค์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับแม่งจะโคตรเป็นกำลังใจให้ผมแบบสุดๆนะครับแบบทำให้ผมแบบมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปเลยนะครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเกมมันต่อเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับ โอเคมาครับตอนนี้เราอยู่กันในเกมแล้วนะครับมา เราออกรองเท้าก่อนชิ้นแรกเลยครับเราไป offlane นะครับผมมา จะอัพสองนำนะครับตามที่เอ่อคุณผู้ชมหลายๆคนทักมาจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ น่าจะต้องอัพสองนำแหละเพราะว่าแม่งคลิปที่แล้วมีคนติเยอะมากแบบว่าพี่พี่อัพผิดนะพี่อัพแบบมึงอัพผิดนะเว้ยไอ้น้องต้องอัพสองนำดิเล่นอะไรอัพหนึ่งนำ บ้าเปล่า แล้ว carry ผิดเลนเป้าเพื่อน carry โอ้จบแล้วอุตส่าห์มาช่วยเฝ้า buff ให้ ไม่ไปกับอารัมสิ ไม่ไปกับอารัมอะ What จบแล้วแบบเนี้ยคือจริงๆอารัมมันต้องยืนกับ carry นะถึงจะโกงแต่อันนี้คือแบบอะไรมายืนเลนผม พระเจ้าเคฟานี่มายืนเลนนี้เนี่ยนะจบแล้วแบบเนี้ย ชีวิตเองจบแล้วเพื่อน ฟาร์มนกไปก่อนนะครับโอเคได้เรานะเต็มตัวแล้วนกนะครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์เลนกลางให้นาตาย่าครับแต่ว่าเออนาตาย่ากลับมาแล้วไม่ต้องนะเดี๋ยวเรามาเช็คป่าแล้วก็เดินไปเลนอื่นบ้างดีกว่าแล้วคิวเลนทำอะไรเนี่ยยืนนิ่งแบบยืนแบบเหมือนแบบแม่เรียกอ่ะแม่ผมขอเล่นเกมแป๊บนึงได้เปล่า บ้าเอ้ย บ้าจริงคิวเลนนายนี่มัน นี่นะถ้าเกิดผมอัพ skill ผิดแบบอัพ skill แบบเผลออัพหนึ่งนำก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ปกติผมจะอัพสองนะครับผม มาครับ คือผมก็ไปลองเล่นมาสักพักแล้วแหละว่าไอการอัพสองนำเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าเออเวลาแบบเราใกล้ตายเพราะป้อมเนี่ยเราจะสามารถลดทอน damage ป้อมที่มันยิงเรามาได้นะซึ่งเพิ่มโอกาสในการรอดของเราได้นะ ผมอยากได้ป้อมอ่ะผมอยากได้ป้อมอ่ะฟับฟับฟับเอ้ยยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิโอ้โหไม่เปลี่ยนเป็นเลเซอร์ยิงมันล่ะเพื่อน เนี่ยอารัมบอกว่า carry มาสิคือมันไม่ยอมไปอ่ะ โอ้ตายแน่แบบนี้ เฮ้ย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 ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ กดแล้วนะกดแล้วนะกด อืมหัวร้อนแล้วนะหัวร้อนโอ้โหหัวร้อนไม่ได้อ่ะดิ มันต้องเอาไว้หนึ่งหนึ่งนะถ้าเกิดจะหัวร้อนเนี่ยแบบเจอศัตรูปุ๊บเข้ามาปุ๊บหัวร้อนเลย เนี่ยเพื่อนยังบอกเลยว่า carry บนจ้ะ คือเนี่ยคนเล่นเป็นมันจะบอกแบบนี้เว้ยอ้าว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 โอ้ยนิดเดียวคิวเลนไหลต่อ คาป้อมซิลดิ น่าจะได้นะเออ double kill ไปครับแต่ทำไมมันตายวะซิลเลือดแค่นั้นจริงๆต้องฆ่าได้ง่ายๆนะ
An ally has been defeated.
ไปช่วยลำสิเพื่อน ผมยืนคนเดียวเจอซิลผมยืนไหวอยู่แล้วนะจริงๆแต่มันยังดื้อด้านยืนต่อไปอ่ะเออผมไม่เข้าใจนะคือคนแบบนี้อีกแล้วนะครับคือใครเคยเจอก็แบบพวกแบบยืนเลนไม่เป็นเนี่ยแล้วแบบยังจะฝืนยืนต่อไปนี่ก็คอมเมนต์มาเลยครับคือผมเปิดเป็นที่ระบายความรู้สึกกันเลยอะ คือใครที่เจอเนี่ยแบบคอมเมนต์เลยฮะแบบแบบเจอพวกแบบยืนเลนมั่วยืนไม่เป็นแรงก็โอเคแล้วแต่ดันยืนไม่เป็นเนี่ย มาระบายตรงนี้เลยครับผมเปิดให้ระบายครับ เฮ้ยเอ้ยดึง ulti ไปโป๊ะเอ้ยตายนะเนี่ยเรียบร้อยครับเคฟานี่ได้ครับโอ้โห ผมก็ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมอ่า เรา ดักซิลแบบน่าเกลียดเลยฮะตีป้อมโอเคลดทอน damage หน่อย ต้องได้ป้อมนี้ไปเลยอ่ะผมอยากได้ป้อมนี้ไปเลยนะ โอเค โอเคนาตาย่าติให้นะผมไม่ไหวแล้วผมกดตีป้อมแล้วผมกดผมกดหัวร้อนนะเมื่อกี้นะครับ เพื่อตีป้อมนะ
Bring on the shadows.
ฟาร์มมังกรต่อไปครับอ๋อขอบคุณครับนาตาย่าช่วยตีด้วยนะ โอเคการอัพ skill สองนำของเราก็เป็นผลสำเร็จนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามเล่นให้ดีขึ้นนะครับตอนนี้ได้ assist มาสองฮะ แต่ว่าเจออเลเตอร์เนี่ยถ้าเกิดผมเป็นตัวล้วงเนี่ยผมลำบากเปล่าวะ คือถ้าเกิดคิวเลนไม่ล้วงผมก็อ้าวเฮ้ยเคฟานี่ใจเย็นลูก โอ้โหได้ปะนั่นอ่ะ เอ้ยเอ้ยมาดิครับก็มาดิครับอืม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 หวดหวดยับหวดยับอืมตายไปดิซีนิตอะไรไอ้น้อง โอ้จะมาฆ่าพี่เร็วไปสิบปี อ๋อมาครับสกอร์ตอนนี้เราหนึ่งศูนย์สองนะ แต่ก็ผมว่าถ้าเกิดผมไปช่วยคิวคิวเลนล้วงเนี่ยผมน่าจะลำบากนะเวลาดวลกับอเลสเตอร์เนี่ยเพราะว่าคือผมโดนล็อกผมก็โดนลุมยำเลยดิใช่ไหม โอ้ผมว่าตอนนี้ผมรีวิวลำบากแน่เลยอะ เออแต่คิวเลนได้เลสเตอร์มาอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมไปเคลียร์เคลียร์เลนไหนดีไปเคลียร์ creep เลนกลางให้ก่อนแล้วกันเนี่ยตายหมดแล้วเนี่ยนะครับจะได้ดันป้อมมันได้นะ เคฟานี่โดนเซนิตหัวตายนะ ไม่เป็นไรครับผมยังมี skill หัวร้อนอยู่ยังไงผมวิ่งหนีผมวิ่งหนีแล้วผมล็อกครับผมผมล็อกแล้วผมก็วิ่งผมก็วิ่งแบบพี่ตูวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งกูวิ่งแบบพี่ตูนเออได้อยู่ครับไปฟาร์มมันต่อ ไหวอยู่ครับตอนนี้ก็ค่อนข้างเพลินดีนะเล่น Omen เนี่ยนะครับผม อ่าเฟเนียทารอนฟัตเนี่ยทารอนมาแล้วครับผม มันเหรอฟาร์นะครับไม่ใช่ฟีเนียนะครับฟาร์เนียทารอนนะครับอเลสเตอร์จะมาแย่งครับแต่ไม่ได้หรอกน้องเสียใจเจ็ดสิบ coin นะครับ ผมยังมี buff ฟ้าเหลืออยู่นะโอเค cooldown ก็ skill จะเร็วนะครับอ่านี่เป็นข้อดีนะครับ โอเคครับมาฟาร์มกันต่อฟาร์มเรื่อยๆนะเล่นเอ่อ offlane ต้องเกิดเกิดนะเงินต้องเยอะๆนะอันนี้ที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปที่เล่นวูคองนะครับ ได้อยู่ครับเซนิตอยู่นี่นะ ถ้าเราจับรายได้นี่นายตายนะเซนิต โอ้ยวืด โอ้จบแล้ว โอ้แล้วเคฟานี่โดนนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้หัวร้อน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 โอ้ หัวไม่ร้อนเลยโดนสามตัว คือเคฟานี่มันห้าวไปมันชอบไปยืนอยู่คนเดียวนะฮะผมก็ช่วยไม่ทันอยู่แล้วนะแบบนั้นนะตอนนี้สกอร์เรากลายเป็นแปดเปื้อนแล้วนะเราเป็นแบบหนึ่งหนึ่งสองนะครับตอนนี้ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรารอเกิดก่อนนะเดี๋ยวเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับโอ้ย คิวเลนชนะเซนิตเฉยเลยนะสงสัยไม่มี ulti นะครับ อืมเซนิตไม่มี ulti ก็แพ้คิวเลนอยู่ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมกินน้ำอยู่นะเมื่อกี้ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ผมต้องกินยานะครับเพราะว่าผมต้องกินแบบน้ำที่มันทำให้แบบ หายเจ็บคอนะครับ โอเคมาได้อยู่ครับคิวเลนพิมพ์ห้าห้า เอาอีกแล้วไม่จบครับคือคนประเภทนี้ในสังคมที่แบบ ชอบหยามชอบอันนั้นคนอื่นก็ยังมีเนาะผมจะออกสลิสติงนะชิ้นต่อไปเนี่ยเฮ้ยเห็นได้ไงเนี่ย โอ้โห ตลอด ตลอดตลอดเอ้ยได้อยู่เอ้ยก็ได้ก็โอ้ ไม่ได้ว่ะเสียใจไอ้น้อง โอ้โหเมื่อกี้ถ้าเกิดผมดวลกับซีนิตนี่ผมชนะนะแต่โดนอเลเตอร์ล็อกแบบนิ่งๆเลยอะจบเลยนะเมื่อกี้จบเฮเลย นะครับ อืมโดนล็อกแบบดื้อๆเลยอะแบบผมยืนนิ่งแบบ ไม่มีใครช่วยนะคือแบบเวลาเพื่อนโดนล็อกอเลเตอร์เนี่ยต้องมีคนช่วยนะถ้าเกิดไม่มีคนช่วยก็ ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นเลยฮะ sniper เอลสูอยู่นี่นะ อยากล็อกใครสักคนแล้วดวลหนึ่งหนึ่งวะ ยังไม่มีโอกาสเลยฮะ โอเคป้อมแตกได้เงินเราแล้วเราเป็นคนตีแตกนะเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวขึ้นชื่อผมนะเห็นไหม อ๋อก็มาเดซิลก็มาเดซิลอ้าวแบบนี้ตายเรียบร้อย <laughs> โอ้ยจะมา ulti แบบนี้ก็ตายดิโอ้ยขออีกตัวมาขออีกตัวมาเอ้ยเดี๋ยวโดนล็อกเดี๋ยวโดนล็อกเอ้ยไปเร็ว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 โอ้ยอารัมกดโล่ให้นะขอบคุณครับ ถามว่าทำไมผมไม่ทำลาดผมเลยนะครับโอ้โหโอเคฟันนี่โดนแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เอ้ยเฮ้ยเอ้ยถามว่าทำไมผมไม่ทำลาดผมเลยนะเพราะว่า โอ้ยแรงแรงเพราะว่าก็คือรหัสนี้ตัวมันเยอะกว่านะมันมีตัวเกือบครบทุกตัวในเกมเลยนะส่วนรหัสผมนี่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเติมนะก็เพื่อนผมเนี่ยครับที่เป็นสปอนเซอร์นะครับผมก็แลกกับมันโดยที่มาเล่นรหัสให้มันบ้างบางทีนะก็เป็นการแบบแลกเปลี่ยนกันไปนะครับ ใช่ครับผม แต่ผมไม่เติมคือผม ผมไม่เติมเนี่ยเมื่อก่อนคุณก็เห็นใช่ไหมคลิปผมเมื่อก่อนเนี่ยทำแต่มุลาดมุลาดมุลาดแล้วก็ตัวฟรีกดห้าห้าเล่นซึ่งมันก็ไม่สนุกใช่ไหม และ skin มันก็ไม่สวยด้วยทุกคนก็ไม่อยากดูกันแต่พอวันนี้นะผมมีแบบรหัสดีๆมีตัวสวยๆมีตัวเท่ๆทุกคนก็ต้องดูกันนะครับนี่มา แต่เดี๋ยวจะทยอยขนมูลาดออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ผมชอบเล่นมูลาดเลยช่วงเนี้ยผมว่ามูลาดเริ่มเล่นได้แล้วซีซั่นเนี้ยนะครับ เอ้ยเอ้ยล็อกได้ตัวหนึ่งนะเนี่ยโอ้ยอเลสเตอร์ตายไปแบบยังเฮ้ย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 ช่วยทีช่วยทีช่วยทีโอ้ได้อยู่ครับนี่หนึ่งหนึ่งห้าแล้วว่ะ นี่เราเป็น fighter หรือ support ครับเนี่ย โอเคครับเราไปตีป้อมมันดีกว่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว เนี่ยเห็นไหมป้อมมันตีเบาลงนะนะครับพอเราแบบอันนั้นอ่ะ อ่ะ buff ฟ้ามา buff ฟ้ามา buff ฟ้ามาลูกพ่อมา buff ฟ้ามา กลับบ้านแล้วผมสู้ไม่ไหวจริงๆครับเงินเราอันดับสุดท้ายของทีมเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวออก Shield of the Lost ดีกว่าครับผมมา คิวเลนบอกแม่นเกินสงสัยโดนเอลสูยิงหัวนะ โอเคมา ฟาร์มมังกรเล็กกันต่อนะครับ โอ้ยใครส่งอะไรมาเนี่ย เสร็จแล้วครับผม ไม่ ไปลุยกันต่อ ไปรอกันตุย เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
Oh, I haven't killed in a while, have I?
ต้องมีคนมาเคลียร์ creep ครับเอลซูเอลซูเอลซู ได้เนี่ย กดสองแล้ววิ่งอ้อมไปครับ กดสองแล้ววิ่งอ้อมกดสองแล้วกดสองแล้วล็อกเกอร์ฮาร์ล็อกเกอร์ดึงมายังไงกดหัวร้อนหัวร้อนฉันมันหัวร้อนโอ้ต้องบวกกับป้อมต้องบวกกับป้อมแบบนี้ก็สู้ตายกด skill ลด damage นี่ ก็มาดิครับ อืม Shield of the Lost มาแล้วมา โอ้โหเมื่อกี้ต้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหสับคีไปทีหนึ่งหนึ่งเอรีคอโชว์ไปดิ <laughs> แบบนี้ไม่ถือว่าหยาบอันนี้เป็นแบบถือว่าเป็นแบบการหลอกล่อนะอ้าว เรียกผมมาตีแต่ทำไมคุณไม่ตีวะเพื่อน What the fuck What โอเคเรากลับบ้านไปก่อนนะคิวเลนยังฟาร์มอยู่เลยนะเพื่อนไปตีมันเพื่อนไปตีคองแล้วนั่นน่ะ เนี่ยผมชอบมากเลยพอมันปรับใหม่เนี่ยเราสามารถใช้คำพูดได้ทุกคำในเกมเลยนะ ไอ้นี่ก็ชอบยืนนิ่งแล้วพิมพ์จังเลย ปะโถ เฮ้ย เฮ้ยผมตีจริงนะเนี่ยผมตีจริงนะเนี่ย ผมตีผมตีมังกรอย่างเดียวผมตีผมผมล็อกอ่ะอ้าว Heartrocker แบบนี้ตายไปดิโอ้โหผมล็อกวืดนะเมื่อกี้ <laughs> ผมล็อกวืดนะจริงๆเมื่อกี้ โคตรโคตรโง่ เฮ้ยเซนิส เฮ้ยใครเนี่ยยืนล่องหนเนี่ยใครเนี่ยโอ้ยไม่ได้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 เดี๋ยวโดนสับ รู้สึกว่าเพื่อนทีมนี้ไม่ค่อย support กันเลยนะเวลาโดนอเลสเตอร์ล็อกเนี่ยรู้สึกว่าจะแบบยืนนิ่งไปเลยนะเนี่ยครับผม ตอนนี้ผมเข้าไปตีป้อมอย่างเดียวฮะอ่าได้ครับเราได้ป้อมมานะ นั่นอะ carry เราน่าจะโดนนะ ไม่เหลือขี้ดิแบบนี้ อ่ะเฮอร์คิลิสแมนเนตมาแล้ว item ทีเด็ดของเรานะครับผมเอาไว้ save ตัวเองได้นะ item นี้ เอ้ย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 โอ้โหก็มาดิครับคิดว่ากลัวเหรอ บักบักฮัมซิล เรามาดันเลเนียต่อมาผมจะหลบอยู่ในพุ่มนะครับ มังกรเราปล่อยแล้วใช่ไหม
Oh, I haven't killed in a while, have I?
อืมก็มาสิครับผม มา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  เฮ้ยล็อกได้นะเนี่ยล็อกได้นะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเนี่ยโอ้โดนลุมโอ้โหถ้าได้อเลเตอร์มาคุ้มแล้วนั่นน่ะ โอ้โดนซิลจัดการโอ้ย อืม skill สองรีไม่ทันวะ โอ้ยจริงๆเมื่อกี้น่าจะได้อเลเตอร์นะผมอุตส่าห์จับมันได้แล้วนี่ตัวป่วนเลยนะเลเตอร์ซีซั่นเนี้ยผมบอกเลย คือการขึ้นป้อมที่ยากก็เกิดขึ้นเพราะเลเตอร์นี่นะฮะเวลาเราล้วงมันไม่ได้ เนี่ยดูดิโอ้โหมันป่วนจริงนะเว้ยตัวเนี้ย มันดูแบบตัวไม่มีพิษภัยแต่มันป่วนจริงครับดูคิวเลนยังฆ่าไม่ได้เลยคิวเลนโดน skill มันเดียวตายเลยครับโอ้โห ดูดิ triple kill ด้วย ตัวป่วนครับเลสเตอร์ซีซั่นเนี้ยป่วนจริง แล้วทิ้งไว้ late game เนี่ยมันแรงนะไม่ใช่อะไรนะครับผมพูดตรงๆเลยนะ แต่ผมก็ขอนอกเรื่องหน่อยนะคือใครจะเล่นมูราดซีซั่นนี้เนี่ยแนะนำนะครับก็ระวังอลิสไว้ดีๆนะอลิสเนี่ยคือเวลามันเล่นมูราดเนี่ยเอ้ยมันวิ่งทะลุกำแพงไม่ได้ลืมไป โอ้โหตายไปภายในพริบตาเลย carry เรานะครับ ออกทรอยดีกว่าไว้กันอลิสเตอร์แล้วกัน นะครับชิ้นสุดท้ายแล้วเราให้พื้นที่เป็นทรอยนะครับ Medallion of Troy นะ มังกรไหมเพื่อน ผมตีเปิดให้แล้วกันมา ตีรอตีรอลาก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 มาตรงมุมมุมเขาจะได้ไม่เห็นนะ อลิสซีซั่นนี้รู้สึกว่าจะใบ้ skill มูลาดแบบว่ากดไม่ติดเลยนะคือแบบมันจะหายไปเลยอ่ะไม่ใช่แบบว่ากดต้องกดย้ำๆอ่ะคือแบบปุ่ม skill มันจะหายไปเลยเว้ยนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เนาะมันอัปเดตใหม่นะครับคือ skill มันจะแบบ เป็นแบบปุ่มสีดำเลยอ่ะแบบเหมือนแบบ cooldown อยู่อ่ะเออเวลาเราเหยียบ ulti มันนะซึ่งแม่งโคตรขี้โกงอ่ะ ถ้าวางดีๆก็น่าจะโกงนะแต่ถ้าเกิดวางไม่เป็นก็น่าจะเปลืองเปล่าๆอ่ะนะครับ double buff ดีกว่ามาผมอยากรีวิว Omen แบบสุดติ่งไปเลยอะ เออไม่ต้องมาก็ได้สองคนก็ไหว เออเหมือนเก่งไอ้พวกเวนสองคนก็ไหวผมอะผมบอกเลยนี่ทุบมาดิ damage ไม่เข้าอ่ะผมกด skill สองใส่อ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิได้อยู่อ่ะก็มาดิครับ ไปครับผมเซนิตต่อกันเลยนะครับ มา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  โอ้ยซิลจะตายโอ้ยโอ้ยซิลจะตาย โอ้ยเอ้ยเอลสูทำอะไรตรงนี้โอ้โดนล็อกก็ตายไปดิ โอ้โหเดินข้างๆเหมือนเป็นเพื่อนกันอะ โอ้โหโคตรตลก ไม่ใช่หม่ำจกมกตลกทำไม งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น Sonic Boost แล้วกันนะครับออกเป็นเกราะเลยนะ เราไม่ตีไหวแล้วนะครับ อุ้ย อุ้ยคิวเลน โดนล็อกอีกแล้วมันล็อกแต่ผมเนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ย เออได้อยู่เอาดิเอาดิจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมตานี้ก็น่าจะชนะแบบใสๆครับนี่ดูครับ easy game นะ easy life เลยนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันต่อเลยนะครับผมไปกันเลยครับ ก็โอเคครับสกอร์เกมนี้อยู่ที่สี่สองหกนะครับอ๋อก็ เอ็ม วี พี อันดับสองเลยนะ สิบจุดห้า นะครับเรตติ้งนะก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะดีกว่าแบบพวกคิวเลนดีกว่าพวก เอ่อเซฟานี่แล้วก็ดีกว่าพวกเอ่อนาตาย่านะก็เป็นรองแค่เอ่ออารัมนะอารัมมันเก่งจริงครับซีซั่นนี้หลายซีซั่นแล้วแต่ทุกคนบางคนมันเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะมียอนออกนะแต่ว่าต้นเกมไม่น่าออกนะผมเห็นมันยังเล่นอยู่เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูไอเทมมันต่อเลยนะครับ ก็โอเคครับไอเทมของเราในเกมนี้อยู่ที่เอ่อ จะว่ายังไงเดีย ก็ตีว่าอยู่ที่ สี่ชิ้นแล้วกันนะครับเพราะว่าคืออีกสองชิ้นข้างหลังมันยังไม่ครบไงแล้ว Slick Sting ก็ยังไม่มาเลยโอ้โหผมออกของมั่วมากเกมเนี้ย <laughs> โอ้ยโคตรมั่วนะครับก็ชิ้นแรกจะเป็นรองเท้านะครับเป็นรองเท้าปกติเลยนะแล้วก็ชิ้นที่สองจะเป็นฟับเนทารอนชิ้นที่สามจะเป็น Shield of the Lost นะชิ้นที่สี่จะเป็นเฮอร์เมสชิ้นเล็กนะครับเอ้ย ชิ้นที่สี่จะเป็น Hercules Madness นะครับชิ้นที่ห้าชิ้นที่หกนี่ก็ชิ้นที่หกนี่จะเป็นส่วนประกอบของ Slick Sting นะชิ้นที่ห้าน่าจะเป็นส่วนประกอบของทรอยนะครับ ก็ออกของไม่ครบนะตอนนี้ก็มั่วมั่วมากเลยครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู damage กันต่อเลยนะครับก็โอเคครับสำหรับ damage ในเกมนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะก็ไอโอ้โหโคตรน้อย พอๆกับอารัมเลยนะ แต่เราจริงๆเราไม่ค่อยได้ตีใครเลยอะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบมันมีแบบตัวโซนนะจริงๆคือแบบไม่ได้ดวลหนึ่งหนึ่งกับใครเลยอะคือถ้าดวลหนึ่งหนึ่งกับซิลเนี่ยก็ไม่ได้ดวลเลยครับ คือยอนก็ไม่ได้ดวลนะครับได้ดวลหนึ่งหนึ่งกับเอลสูรอบเดียวอะแล้วก็ damage ก็น่าจะมาจากตรงนั้นส่วนหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับ ส่วนมากจะเป็นการรับ damage นะรับ damage ที่เยอะนะครับ ก็ หกหมื่นสี่พัน เลยนะรับ damage เนี่ยมากกว่าอารัมอีกนะครับ ก็แต่ว่าแพ้ซิลกับเอ่อเซนิตฝั่งตรงข้ามนะแต่ว่าเขาน่าจะตายเยอะเลยครับ ก็โอเคครับผมโอเค ก็ถามว่า Omen ซีซั่นนี้ออกเอ่อ Hercules Madness ได้ไหมนะครับ ออกได้ครับค่อนข้างเก่งเลยนะ ก็ผมมองว่าโอเคเลยนะ ก็คือใครที่ยังไม่ได้ลองต้องไปลองดูครับผมก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ชูนิ้วโป้งของคุณขึ้นมาครับผมแล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์นะครับแล้วก็กดปุ่ม Subscribe นะครับแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe นะ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปแบบผมมากที่สุดในชีวิตแล้วคือ แค่ไลค์ของคุณกดคนละทีเนี่ย คุณไม่รู้หรอกครับว่ามันจะทำให้ผมมีความสุขขนาดไหนนะที่เห็นแบบทุกๆคนชอบคลิปของผมนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้ามากๆเลยนะครับ ก็ ถามว่าทำไมคลิปนี้ไม่เห็นหน้าผมนะก็คลิปมันนานเกินนะครับก็คือโปรแกรม render ของผมมันค่อนข้างมีปัญหานะครับ ถ้าเกิดคลิปนานเกินเนี่ยแบบหน้าผมเนี่ยมันจะไม่ตรงกับเสียงนะซึ่งอันนี้เป็นข้อเสียของโปรแกรมมากเลยนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับ